หมายเลข 14 ค่ะ นางสาวกาลมนเคล้าจิตทูลสุขค่ะ ชมรมนิดาศูนย์ภาคใต้ยะลา เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ
วัลนะครับเงินสดมูลค่า 30,000 บาทนะครับพร้อมด้วยมงกุฎเพชรโล่รางวัลและก็สายสะพายนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ก็ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งไปครองนะครับ และพี่น้องประชาชนนะครับก็มีรอยยิ้มนะครับ และที่สำคัญรับชมการประกวด บริเวณเวทีการประกวดแห่งนี้นะครับ หมายเลข 6 ครับนางสาวนันทวรรณแสงอรุณครับ กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ครับเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ ครับชื่นชอบสาวงามผู้เข้าประกวดนะครับหมายเลขใดนะครับก็สามารถ ครับสำหรับผู้เข้าประกวดหมายเลข 19 ครับปัจจุบันเธออายุ 17 ปีครับส่วนสูง 154 เซนติเมตรน้ำหนัก 45 กิโลกรัมครับ สัดส่วน 3ครับสำหรับการประกวดธิดานิบงนะครับในแต่ละปีนะครับสาวงามที่ จะตอบคำถามอะไรนะครับ
ก็สำหรับเวทีนี้นะคะแก้มคิดว่าเป็นเวทีทรงเกียรติค่ะท่านทุกคนที่เข้ามาประกวดเวทีนี้นะคะล้วนแล้วแต่มีคุณสมบัติและก็มีความสวยความสง่าค่ะแต่คุณสมบัตินะคะที่แก้มคิดว่าแก้มมีแตกต่างจากคนอื่นนะคะนั่นก็คือจิตใจที่แน่วแน่ค่ะที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะคะให้จังหวัดยะลาของเราเป็นที่รู้จักของทั้งชาวไทยเองและชาวต่างชาติค่ะ
สัดส่วน 34 25 37 ค่ะ
ที่จะเฟ้นหา10สาวงามที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ปัจจุบันนะคะสาวงามของเราหมายเลข 14
หมายเลข 6 ครับนางสาวนันทวรรณแสงอรุณครับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 44 ครับ